นี่นี่เป็นใบพยอมนะครับ เอามาจากบ้านกลางพยอม เดี๋ยว เอามาใส่ไม้ผลนะครับ ผลเที่ยวนึงก็ได้ประมาณสักยี่สิบกระสอบ เกินความสามารถ ไม่ขายนะครับไม่ขาย เดี๋ยวใส่ไม้ผลแถวเนี้ย
บอก
เอาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ใช้ง่ายนะครับใช้ไว อีกชุดหนึ่งไว้ข้างหลังนะครับ
ก็บอกว่าอยู่แบบสบายๆไม่ต้องอะไรมาก แต่ทำทุกวันทั้งวันไม่หยุดเลย ฝนตกแดดออกยังไงก็ต้องทำ อยู่ง่ายๆสบายๆยังไงก็ไม่รู้
มีหลายคนเขาบอกว่า มาอยู่กับผมเนี่ยน่าจะสบายน่าจะมีความสุขเนาะ ลองถามคนที่อยู่ดิ เป็นไงครับ
เฮ้อเหนื่อย
<laughs> คนอื่นเขาเห็นเขาก็บอกว่าเออ ชีวิตมันดีนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่คนที่อยู่ด้วยเนี่ย ลำบากไม่รู้จะลำบากเท่าไหร่ละ นี่เป็นชุดที่เหลือจากขนมันก่อนนะครับ ก็เลยไม่ถึงยี่สิบกระสอบ ปกติคันนี้ก็จะใส่ได้ยี่สิบกระสอบ แต่ว่าเป็นชุดที่กรอกแล้วเหลือจากนั่นก็เลยไม่เนี่ยนะครับ ไม่ขายนะครับใบพยอมนี้ไม่ขาย แล้วก็ไม่ให้ใครนะครับ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยหวงของนะ ถ้าบอกว่าให้คือให้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าไม่ให้นี่คือไม่ให้นะครับ บอกคนที่ถ่ายไว้ด้วย อันไหนมีเหลือ ก็เผื่อแผ่คนอื่น ส่วนอันไหนที่มันมีน้อยหรือไม่มี เรายังจำเป็นต้องใช้อยู่ก็ไม่เผื่อแผ่เนาะ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับสวัสดีครับ